บริเวณที่มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นบ่อยครั้งหรือมีความสูญเสียจากอุบัติเหตุสูงเราไม่อยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนประมาทมองข้ามจุดเสี่ยงควรเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ซึ่งจุดเสี่ยงที่เจอบ่อยคือสี่แยกไฟแดงเป็นจุดที่มักเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเพราะรถที่วิ่งผ่านทางแยกมักใช้ความเร็วสูงผู้ขับขี่ควรชะลอความเร็วลงปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรสำหรับแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรกรณีที่ขับมาถึงทางแยกพร้อมกันกฎหมายกำหนดให้รถด้านซ้ายมือผ่านไปก่อนแต่อย่าชะล่าใจควรมองซ้ายขวาให้ดีจนแน่ใจว่าไม่มีรถวิ่งผ่านมาจึงค่อยขับข้ามทางแยกไป ทางโค้งควรชะลอความเร็วห้ามแซงหรือหยุดรถกระทันหันบริเวณทางโค้งอย่างเด็ดขาดพยายามขับให้อยู่ในช่องทางของตนเองและจับพวงมาลัยให้มั่นคงควรเพิ่มความระมัดระวังก่อนเข้าโค้ง จุดกลับรถเป็นจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุทางถนนอยู่บ่อยครั้งควรมองอย่างละเอียดถี่ถ้วนจนมั่นใจพร้อมการระยะทางและเร่งอัตราความเร็วในการออกรถให้เหมาะสม สำหรับผู้ขับขี่ที่ขับผ่านจุดกลับรถควรชะลอความเร็วหรือเปลี่ยนช่องทางไปทางด้านซ้ายเพื่อให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับคนอื่นที่จะกลับรถเพิ่มความปลอดภัยของตัวเราและเพื่อนร่วมทาง ริมไหล่ทางจุดอันตรายที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะหากมีรถจอดริมข้างทางแล้วมีรถแซงซ้ายด้วยความเร็วสูงผู้ขับขี่อาจหยุดรถไม่ทันอาจทำให้พุ่งชนรถที่จอดริมข้างทางอย่างรุนแรงหากจำเป็นควรให้สัญญาณไฟล่วงหน้าเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินหรือจอดในจุดจอดรถริมข้างทางที่จัดไว้เท่านั้น หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ